ดูดตัวบินนี่เราจะบินได้ไหม ดูดโมอายแล้วเราจะเป็นโมอายไหม ไม่เป็นนะ ดูดเห็ดแล้วเราจะเป็นเห็ดไหม ก็ไม่เป็น ดูดตัวกวาดพื้น ดีนะเราไม่ได้ไปไปกวาดตามมัน <laughs> อะไรแล้วนั่นอ่ะ ฟันทิ้ง นี่คืออะไรอ่ะ ว้าว เหมือนดาวมาริโอป่ะ อุ้ยความเร็วสูงเลยครับผม ความเร็วสูงเลย ชนหมด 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 ไม่สนลูกไฟ วันอัพก็อยู่ข้างบนเนี่ย ชน ชน เดินทะลุ เดินทะลุ ชน <laughs> ชนอีก ชนอีก พอดีห้าว พอดีห้าว อุ้ย เลือดหายเลย ถือร่มไม่ต้องห่วงว่าอะไรจะหล่นใส่มือ <laughs> ทำไมแกหมุนได้อะ ผมอยากได้ตัวนี้ทุกคน ผมอยากได้ตัวนี้ เอาร่มไปทิ้งเลยไป เออร่มเอาไปทิ้งเลย ไม่เอา ไม่เอาร่มจะเอาตัวหมุนหมุนน่ะ หมุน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 มานี่หมุนหมุนหมุน อยากหมุนอยากหมุน ดี <laughs> เวียนหัวแตกเนี่ยแล้วเรา ว้าว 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 โอ้โห เจ๋งชิบ โคตรดี โอ้โหภาคก่อนหน้านี้ผมไม่เคยเจอความสามารถนี้เลยนะ ทำไมมียานอวกาศด้วยอ่ะ ยานอวกาศเหรอ ยานต่างดาวชัดๆ เอ้า ผมกิน ยู เอฟ โอ ผมกลายร่าง ยู เอฟ โอ ด้วย อุ้ยเจ๋งเกินอ่ะ ถ้าเราดูดล้อนี่มันจะเป็นยังไง เราจะกลายเป็นล้อไหม ว้าว เฮ้ยมันมันก็ดูเจ๋งดีอยู่นะ เป็นล้อ นี่ โอ้โหโคตรดีอ่ะ ไปเลยดาวออกไปเลย มายานอวกาศมา นี่กินทีเดียวสองลำ บอกเลยว่า double แน่นอน double ยานอวกาศแน่นอน ฮะ เอาทำไมตะโกนอ่ะ โอ้โห เจ๋งกว่ายานอวกาศตั้งเยอะ มา กินหมด กินหมด นี่ กินให้หมด อุ๊ย อื้อหือ มา ไปไหนก็ไป ไปแล้วเว้ย มันหลับอยู่อย่าไปกวนมันแล้วกัน เราแบบว่าคนดี หลับไปเลย ฝันดีนะครับ ฝันดีนะ หนูน้อยเด็กน้อยฝันดีนะ ตัวนี้ไม่มีพิษมีภัยครับผม ไม่ทำอะไรเราหรอกนะ เนี่ยมีแต่หลับใส่เราอย่างเดียวนะ ดูดิตาแป๋วน่ารักขนาดนี้จะไปทำอะไรน้องเลยนะ เราเข้าใกล้มันหลับใส่เราอย่างเดียว ไม่สนว่าศัตรูจะบุกอะไรเลย นี่เนี่ยไอตัวไอตัวถือดาบอันตราย ตัวถือดาบอันตรายนั่นน่ะ นี่ <laughs> มึงหลับอยู่ดีๆก็ดีอยู่แล้วมึงอยากเปิดวอลเหรอ ล้างเผ่าพันธุ์เนี่ย ล้างเผ่าพันธุ์เนี่ย